เซ็ตผมสวยด้วย simplus ไดร์เป่าผม 5 in 1 มาพร้อมอุปกรณ์เสริม 5 ชิ้น ทั้งยืดผม ม้วนผม เป่าแห้ง ครบจบในเครื่องเดียว ตัวนี้เขาปรับแรงลมได้ 2 ระดับและมี 3 โหมดอุณหภูมิ ดีไซน์แบบพับได้พกพาสะดวก ปล่อยไอออนลบ 130 ล้าน ช่วยบำรุงผม ลดการชี้ฟู และไม่ทำลายเส้นผม เปลี่ยนเป็นหัวไดร์คือเป่าผมแห้งไวและแห้งสม่ำเสมอ วันไหนอยากผมตรงก็แค่เปลี่ยนเป็นหัวหวีเรียบให้ผมเรียบตรงไม่ชี้ฟู ตัวนี้หวียืดผมเสกผมตรงได้ดั่งใจ หวีแล้วผมเงาสวยเล่นแสงสุดๆ เปลี่ยนเป็นหวีทรงกระบอกใช้ยกโคนผม เพิ่มวอลลุ่มหรืองุ้มปลาย ทำเสร็จคือกลายเป็นสาวผมหนาไปเลย ใครตัดผมเลเยอร์หัวนี้ตอบโจทย์มาก วันไหนอยากได้ลุคฉ่ำๆก็เปลี่ยนเป็นแกนม้วนผมอัตโนมัติ simplus ไดร์เป่าผม 5 in 1 รับประกัน 1 ปี ถ้าพังไม่ต้องรอส่งซ่อม เขาส่งเครื่องใหม่ให้เลย เสร็จแล้วก็แค่หวีจัดทรง ได้ผมลอนเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ใครหาไอเทมสำหรับผมที่ครบจบในเครื่องเดียว ใหม่แปะตะกร้าไว้ให้แล้วนะคะ